เรื่องของการแก้เนี่ยแก้ในประกาศของห้ากระทรวงหลักนะครับซึ่งมีกลาโหม สาธารณสุข มหาดไทย อุตสาหกรรมและแรงงาน ในห้ากระทรวงหลักเนี่ยมีประกาศตามศักดิ์ของกฎหมายก็ รองจากกฎกระทรวงก็รองมาจากกฎหมาย ประกาศที่มีการปรับแก้ไขของห้ากระทรวงนี้มียี่สิบเอ็ดประเด็น นะครับ เพิ่มให้แข็งแรงขึ้นน่ะ ผมจะพูดให้ฟังสัก สิบประเด็นนะครับการ ที่จะมี สถานที่หรือโรงงานผลิต ดอกไม้เพลิงเนี่ยจะต้อง จัดอยู่ในผังเมืองนะครับผังเมืองที่กำหนดไว้ให้ โดยที่ไม่สามารถที่จะไปสร้างสถานที่หรือโรงงานนี้ออกนอกผังเมือง สอง ต้องจัดให้มีสายล่อฟ้า สาม ใน การห้ามในเรื่องของ ความร้อนเช่นการสูบบุหรี่นี่ห้ามเด็ดขาดนะครับห้ามเด็ดขาดเลยในสถานที่เนี่ยหรือที่ อาจจะมีที่ห้องสูบบุหรี่หรืออะไรต่างๆห้ามสูบเด็ดขาด สี่ การใช้ความร้อนในโรงงานในบางครั้งเช่นอาจจะมีการซ่อมสร้าง ก็ต้อง มีแผนให้เจ้าหน้าที่วิชาชีพด้านความปลอดภัยนั้น รับรองแผนงานก่อนถึงจะทำการซ่อมสร้างตาม รูปแบบได้ ห้า ยกเลิกใบอนุญาต กับ โรงงานหรือ สถานที่ ผลิตเนี่ยนะ ที่ไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขของ ประกาศของห้ากระทรวงนี้ และ ในพื้นที่เขตการชนเนี่ยอาจจะเป็นคูน้ำ หรือเป็นกำแพงเป็นกำแพงดินหรือกำแพงคอนกรีตเนี่ยเราต้องมี ในประเด็นที่เจ็ด ในอดีตไม่เคยรับฟัง ประชาชนหรือประชาพิจารณ์ต้องมีประชาพิจารณ์ แปด เมื่อมีการ ดำเนินการหรือขออนุญาตต้องไปตรวจกันพร้อมห้ากระทรวง พร้อมๆกัน เก้า ห้าม เคลื่อนย้ายโดยการลากถูหรือกระแทก เพราะในพื้นที่ดังกล่าวนั้นอาจจะเกิด การเสียดสีและมีไฟฟ้า สถิต อิเล็ก electrostatic นะครับสิบ แผนการขนส่ง นะฮะต้องมีแผนการขนส่ง ต้นทางปลายทางเช่นต้นทางท่านนายอำเภอ ก็ต้องแจ้งนายอำเภอปลายทางนะเพื่อให้รับนายอำเภอปลายทางก็ต้อง แจ้งท้องถิ่นท้องที่กำนันผู้ใหญ่บ้านให้ให้รับรู้รับทราบหรือในส่วนของกลาโหมก็ต้องดู ดูให้เรียบร้อยให้สม่ำเสมอ ในบางส่วนที่อาจจะไม่เข้ากับเงื่อนไขในเรื่องของการทำพลุ นั่นก็คือในเรื่องของบั้งไฟ ต่างๆนะครับที่ไม่ได้ทำงานอย่างสม่ำเสมออยู่ในบางชั่วครั้งชั่วคราวดูจากไอ้โพแทสเซียมคลอเรตเนี่ยซึ่งมีปริมาณ เล็กน้อย ก็ก็ยังสามารถเคลื่อนย้ายได้ในส่วนต่างๆตรงนี้เนี่ย ในส่วนนี้คือเป็นเรื่องของประกาศ ห้ากระทรวงหลัก นะครับประกาศห้ากระทรวงหลักต้องปฏิบัติดำเนินการแล้วแก้ไขของเก่านะครับให้มีความเข้มแข็งหรือว่าให้มีความชัดเจนในการป้องกันตรงนี้ขึ้นการปรับแก้หรือการปรับปรุงแก้ไขพรบโรงงานนะครับ อันนี้ กระทรวงอุตสาหกรรมซึ่งรับผิดชอบไปนะครับได้ ร่างหรือดำเนินการเสร็จแล้วและฟังเสียง ของผู้คนประชาพิจารณ์เรียบร้อยอยู่ในขั้นตอนของการส่งเรื่องเข้าครม.นะครับ ในมาตรา ห้า ทับหนึ่ง ในสาระสำคัญในกรณีที่มีความจำเป็นเพื่อความปลอดภัย เพื่อป้องกันความเสียหายต่อมนุษย์ ทรัพย์สินและสิ่งแวดล้อมรัฐมนตรีมีอำนาจออกกฎกระทรวง ที่ ใช้เครื่องจักร นะไม่ถึงห้าสิบแรงม้าตั้งแต่ห้าแรงม้าขึ้นไปสามารถใช้ได้หรือไม่ถึงห้าสิบคนตั้งแต่เจ็ดคนขึ้นไปมีสามสามารถออกกฎกระทรวงควบคุม ให้อยู่ในนิยามของคำว่าโรงงาน และเป็นโรงงานจำพวกที่สามได้อันนี้ ก็ให้อำนาจกับกระทรวง อุตสาหกรรมเพิ่มเติมอำนาจในเรื่องของ นิยามคำว่าโรงงานเพิ่มเติมขึ้นหมายความว่าจะลงมาควบคุมในโรงงานพลุที่ มี จำนวนแรงม้าเล็กน้อยเนี่ยได้ให้สามารถดำเนินการได้นี่ก็เป็นสาระและความคืบหน้าโดย นำมา บูรณาการกัน ในวันศุกร์ ที่ศุกร์ที่เก้านะครับเป็นวันตรุษจีนด้วยการทำประกันภัยเดิมทีเดียวเราเข้าใจว่ากฎหมายประกันภัยต้องขออนุญาตไปที่กระทรวง พาณิชย์แต่ในข้อเท็จจริงแล้วในขณะนี้สำนักงานประกันภัยเขาได้ ย้ายไปอยู่ในอำนาจของกระทรวงการคลังคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการ ประกอบธุรกิจประกันภัย ก็ได้มีการหารือกันเบื้องต้นนะครับก็ต้องทำความเข้าใจของผู้ประกอบการทั้งหลายด้วยในขณะนี้กำลังประสานงาน เพราะประเด็นนี้จะตามมาที่หลังครับถ้าถามว่าในขณะนี้โรงงานพลุเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับทั่วประเทศโรงงานที่มีแรงม้าต่ำกว่าห้าสิบเนี่ยเหลือเก้ารายในทั่วประเทศ และส่วน แรงงาน ที่มีแรงม้า มากกว่า ห้าสิบ แรงม้าขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ ต้องต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าเดิมทีเดียวมีแปด <coughs> ในขณะนี้เหลือหก เหลือ ดำเนินการเป็นไปตามข้อกฎหมายนี่สี่ราย สองรายนั้นก็ถูก ออกคำสั่งให้ปรับปรุงนะครับ แรงงานก็โดยสรุปแล้วแรงงานที่มีกำลังม้า ห้าสิบ แรงม้าขึ้นไปเดิมทีเดียวมีแปด ยังดำเนินยังทำธุรกิจอยู่หก ในหกนี้ถูกสั่งให้ปรับปรุงสอง นะครับสองก็เหลือ ที่ดำเนินการแค่สี่ในส่วนแรงงานที่ไม่ขอ ขึ้นทะเบียนที่ไม่ต้องขออนุญาตจากกรมโรงงานเดิมทีเดียวมีสี่สิบสองในขณะนี้ยังประกอบกิจการอยู่จำนวน แปดราย